สวัสดีครับผมเอวิทิตแลดครับ
สวัสดีค่ะรัฐมนต์การศรีนิกรโชติค่ะ
ครับผมพบกันในรายการรอบรู้เรื่องสมุนไพรไปกับหมอถนอมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าพอเปิดเข้ามาดูเนี่ยเราอยากจะบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงอากาศร้อนชื้นเนาะ
คือสำหรับประเทศไทยเนี่ยมันเป็นทุกช่วงแหละ
ค่ะ <laughs> มีร้อนมากร้อนน้อย
น้อยร้อนร้อนจัดร้อนอบอ้าวร้อนชื้นมีหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงร้อนชื้นเพราะฝนตกด้วย
ใช่เพราะว่า ฝนก็ค่อนข้างจะตกเยอะอยู่พอสมควรนะครับ
ใช่ แล้วสังเกตเยอะค่ะว่าอากาศแบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะมากับการที่มีผดมีผื่นมีเม็ดมีโอ้โห
ฮะ ซึ่งตอนนี้คือด้วย pollution หรือ เขาเรียกอะไรล่ะ
แปลด้วยนะ
หรือ บรรยากาศในเมืองไทยบางทีมันมีพวก
<laughs>
สารพิษอะไรที่มันลอยอยู่ในอากาศซึ่งเรามองไม่เห็นเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ทำให้คนเนี่ยเกิดอาการแพ้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงนะคะก็ทำให้เกิดอีกหนึ่งโรคขึ้นมาค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นโรคที่ตอนนี้เนี่ยมีคนในประเทศไทยเป็นเยอะพอสมควรเลยก็คือโรคสะเก็ดเงินนั่นเอง
ใช่ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขา ค่อนข้างจะเป็นโรคที่รักษาค่อนข้างยากนะครับเหมือนคนเราเป็นหวัดอะนะครับคือบางทีเชื้อมันอยู่ในร่างกายอยู่แล้วคือช่วงไหนที่ร่างกายเราอ่อนแอเนี่ยมันก็จะเห่อออกมาแต่ช่วงไหนแข็งแรงก็ไม่เป็น
ค่ะ อืม อันนี้มันเหมือนแบบ คล้ายๆกับภูมิคุ้มกันแบบบกพร่องใช่ไหม
บกพร่องบกพร่องแต่ไม่ใช่โรคเอดส์นะ
อ
ไม่ใช่โรคืเอดส์นะคือก็เอางี้ดีกว่าน้องรันยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ก็ยัง
ม ยังไม่ค่อยรู้จักเลยค่ะอยากจะรู้ข้อมูลจริง
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวเราไปดู VTR กันครับว่าโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ๆค่ะ ไปชมค่ะ
ผู้ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดมากมาย ต่างเชื่อมั่นในการปรุงยาสมุนไพรของหมอถนอม หลังจากได้ปรับปรุงสูตรสมุนไพรต่างๆ จนทำให้ได้ตัวยาสมุนไพรสูตรที่ดีที่สุดแล้ว จึงนำมาบรรจุในรูปแบบที่สะดวกในการพกพาและนำไปใช้ ประกอบด้วย ราก โคน ต้น ใบ และดอกของชุมเห็ดหยาดน้ำค้าง เป็นยารวมธาตุ ขับของเสียและอาการเน่าเสียภายในร่างกาย ขับเหงื่อที่เป็นเชื้อราให้ออกตามผิวหนัง ซึ่งเป็นสาเหตุของโรค ใช้ขจัดคราบเหงื่อไคล เป็นต้นเหตุของเชื้อรา และเชื้อโรคต่างๆ ที่มักเป็นต้นเหตุของโรคผิวหนังบนหนังศีรษะ
แหมพี่เอหนูเข้าใจมากขึ้นเยอะเลย
อือฮึ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คิดอยู่เหมือนกันนะว่าโรคสะเก็ดเงินน่ะเฮ้ยมันเป็นโรคติดต่อหรือเปล่า
ไม่ติดต่อนะเท่าที่ทราบมาเนี่ยคือไม่ติดต่อแต่ว่า
ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราลงไปฟังความเห็นจากแพทย์แผนปัจจุบันหรือว่ามุมมองนะครับว่าเกี่ยวกับโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดู VTR กันเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะได้เลยค่ะไปชม
ครับ
VTR ค่ะ
ก็รบกวนถามอาจารย์ผมอยากจะถามเกี่ยวกับการผิวพรรณบ้าง
ครับ
ว่ามีวิธีการดูแลรักษายังไงบ้างครับ
การดูแลผิวพรรณของเราเนี่ยผิวพรรณเราเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายนะฮะ
ใหญ่ที่สุด
เรียกว่ามันคือมันคลุมเราทั้งตัวหมดนะผิวหนังเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดเรา
นะ
เอามาแผ่นี่ก็คือโห
ครับใหญ่ที่สุดแล้วฮะ
ใหญ่ละ
นะอวัยวะนี้เนี่ยเป็นอวัยวะที่ป้องกันอันตรายจากภายนอกไม่ว่าจะเป็น สิ่งสกปรก
ครับ
รังสีการติดเชื้อเป็นอวัยวะสำคัญมากและแสดงถึง
ครับ ครับ
สุขภาพ
สุขภาพของเจ้าตัว
ใช่ถ้าคนที่สุขภาพดีเนี่ยผิวพรรณจะดูดีจะเรียกมีออร่าเลย
นะฮะ ฮะก่อนนอน
นะคือก่อนนอนเนี่ยเราต้อง เมื่อเราอาบน้ำแล้วก็ควรจะต้องล้างเครื่องสำอางหรือล้างไอ้ความสกปรกที่เราเผชิญมาแต่ละวันเนี่ยนะ
ครับครับ
ก็ชาวบ้านก็ใช้สบู่ล้างแต่ว่าสบู่เนี่ยมันมีความเป็นด่างสูงเพราะฉะนั้นจะทำให้ผิวหนังแห้ง
อืม
ผิวหนังเมื่อผิวหนังแห้งก็จะทำให้ผิวหนังเหี่ยวย่นง่าย
อ๋อครับ
นะแล้วก็ติดเชื้อง่ายเมื่อเราทำความสะอาดล้างแล้วเนี่ยนะฮะขั้นต่อไปเนี่ยก็คือการต้องใช้ oil เช็ด
ออย
นะหรือ oil เช็ดก่อนก็ได้นะฮะการใช้
ครับ
oil เช็ดเนี่ยเพื่อจะนำเอาของที่มันละลายในน้ำไม่ได้
ละลายด้วย ในน้ำไม่ได้
นะก็ละลายใน oil ในพวก
ฮะ
oil ทั้งหลายเนี่ยก็จะเช็ดออกมาเช่น baby oil เงี้ยนะก็เช็ดออก
ครับครับครับ ครับ
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะต้องบำรุงเมื่อเราละทำความสะอาดแล้วก็จะต้องบำรุง การบำรุงนั้นก็คือการนำเอาครีมซึ่งมันมี ปกติแล้วเนี่ยผิวเราเนี่ยมันเมื่อมันล้างเอาไขมันออกไปแล้วเราต้องเอาน้ำมันกลับเข้าไป น้ำมันกลับเข้าไปก็ต้องใช้น้ำมันซึ่งมันมีการจัดเป็นครีมที่สามารถเก็บไอ้น้ำ
เก็บกักความชื้น
ความชื้นให้อยู่ที่ผิวเราถ้าผิวเรานุ่มนวลตลอด
อ๋อ อุณหภูมิของน้ำเวลาอาบน้ำครับมีผลไหมฮะ
ครับ มีผลนะก็คือปกติแล้วเนี่ยในการอาบน้ำเนี่ยนะฮะถ้าเราใช้น้ำอุ่นเนี่ยน้ำอุ่นเนี่ยจะเป็นตัวซึ่งไขมันมันจะละลายได้ดี
ละลายดี ครับ
มันจะพาขับไปออกไปเยอะเพราะฉะนั้นผิวจะแห้งง่ายอะไรก็ตามผิวแห้งง่ายเนี่ยทำให้ผิวเราเนี่ยเหี่ยวย่นง่าย
อ๋อครับ คืออย่างบ้านเราเนี่ยไม่ได้หนาวมากก็ควรจะอาบน้ำอุณหภูมิปกติจะดีที่สุด
ใช่ครับใช่ครับบางคนเนี่ยก็จะมีปัญหาก็คือหลังจากที่ดูแลแล้วปรากฏว่าไปใช้เครื่องสำอางใช้น้ำหอมนะฮะหรือใช้พวกสเปรย์นะหรือว่ายาย้อมผมเนี่ยก็ทำให้เกิดผิวหนังมันแพ้ขึ้นมานะ
ที่ออก อืม
อาการแพ้เหล่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่าคัน
ครับ
เป็นผื่นแดงนะฮะซึ่งอันนั้นก็เรียกว่าทางการแพทย์เขาเรียกว่าเป็นเอ็กซีมาบางคนเด็กๆจะเป็นกันเยอะนะฮะคันแดงหมด
อืม อืม
บางคนก็ขึ้นผื่นเลยเป็นอาการแพ้เรื่องของการที่ร่างกายมันบอกว่าสารเหล่านี้ที่อยู่บนผิวเราเนี่ย
มันไม่ได้มันไม่ดีนะ
มันไม่รับ
เออมัน
มันตอบสนองมันไล่
อืม
เมื่อมันไล่ก็เลยทำให้เราแพ้ นะ
อ๋อก็เลยเกิดตรงนี้ขึ้นมา
ทีนี้ถ้าเป็นโรคภูมิแพ้อย่างนี้เนี่ยปกติเราไปหาหมอหมอก็จะจ่ายยาสเตียรอยด์มาให้ เป็นยาที่ทำให้อาการแพ้มันลดลงก็ค่อยๆหายไป นะครับทีนี้ก็มันมีโรคผิวหนังเหล่านี้เนี่ยเป็นโรคซึ่งเรียกว่าแพทย์มักจะเจอเป็นประจำชาวบ้านเรียกว่ารักษาเด็กบ้างผู้ใหญ่บ้างเป็นประจำแต่บางคนเนี่ยมันมีอาการแพ้เพ่นขึ้นเป็นปื้นปื้นปื้นเป็นผื่นขึ้นมาเลยทั้งตัว
ครับ ครับ
นะแล้วก็คันมากอันนั้นก็เป็นการแพ้จากการที่เรารับประทานอาหารเข้าไป นะเป็นเรื่องของภูมิแพ้นะฮะ
อืม อืม
เป็น allergic reaction นะหรือกินยาเข้าไปก็อาจจะเกิดผื่นอย่างนี้ได้ทีนี้ถ้าในส่วนของ โรคบางชนิดที่รักษาไม่หายเช่นพวกกลากเกลื้อนอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นเรื่องซึ่งต้องไปหาหมอ
ครับ ครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องความชื้นนะฮะไม่ให้เราอยู่ในที่อับชื้นเกินไปนะหมอก็จะจ่ายยาพวกยาต้านเชื้อรามาให้
อืม ครับ
นะอันนี้ก็เป็นส่วนซึ่งเรียกว่าเราดูแลตัวเองในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นบนผิวบนความงามของเรา
อืม
แต่ว่ามีโรคหนึ่งฮะที่คนเป็นแล้วเนี่ยมันทำให้บุคลิกเสีย มากๆเลย นะ
ครับ
ก็คือรังแค
อ๋อรัง
รังแค
รังแค
นะครับรังแคเนี่ยเป็นคนที่เป็นโรคบางประเภทเนี่ยจะมีรังแคเช่นเป็นเอ็กซิมานี่ก็เป็นรังแคได้เป็นโรคสะเก็ดเงินก็เป็นรังแคได้นะฮะซึ่งรังแคที่ออกมาเนี่ยมันก็คือหนังผิวหนังที่มันลอกหลุดออกมาเป็นแผ่นขาวๆแล้วก็หลุดออกมา
อืม อืม
ทั้งตัวเพราะนั้นก็เป็นเรื่องซึ่งเราจะต้องดูแลในส่วนนี้ให้ดี
รักษาขั้น advance ขึ้นไปอีกนิดนึง
ครับใช่ครับครับครับ
ใช่ไหมครับอืม
อันนี้ก็เป็นโรคที่เรียกว่าเราจะต้องดูแลกันอย่างจริงจังเพราะคนที่อยู่ในวงการบันเทิงคนในวงการความสวยงามเนี่ยใครมีรังแคเนี่ยมันก็ดูแล้วไม่
คือไม่ต้องเป็นนักแสดงหรืออยู่ในวงการบันเทิงครับคนทั่วไปก็เหอะครับโอ้โหทำงานออฟฟิศนี่มารังแคเยอะอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ
ดี ครับ ครับใช่ ครับใช่ใช่ครับครับ
ก็ต้องดูแลตัวเองกันตรงนี้นิดนึงนะครับ
ครับครับ ครับใช่
โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณ <laughs> อาจารย์มากเลยนะครับวันนี้โอ้โหได้ความรู้อีกเยอะเลยนะครับโอ้โหเอาละครับเดี๋ยวเราก็ไปพบกับคุณหมอถนอมต่อเลยครับ
ครับครับครับ ครับ
จริงๆเราต้องบอกว่าพอเราได้ฟังนะแพทย์แผนปัจจุบันนะเขาอธิบายถึงโรคนี้ก็ทำให้เข้าใจมากขึ้นแหละแต่รันว่าก็จะมีวิธีการดูแลนะ
ใช่
พื้นฐานรันว่าแบบนี้ก่อนดีกว่าพื้นฐานของการดูแลเนี่ยเราก็ต้องอาบน้ำดูแล
คือจริงๆอ่ะเราต้องรักษาความสะอาด
ความสะอาดอันนั้นสำคัญมากๆ
ซึ่งจริงๆบางทีเราอาจจะรักษาความสะอาดหรือดูแลตัวเองดีแล้วแต่ว่า
เสื้อผ้าด้วยเสื้อผ้าสำคัญมากบางทีเสื้อผ้าอับเสื้อผ้าชื้น
ทุกอย่าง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  สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นะครับ
ผ้าปูที่นอน
ใช่บางคนอัน ก็ใครนะเดี๋ยวนะไปออกรายการมารายการหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็ ไอ้ผู้เล่นที่ออกมาออกในรายการเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาเป็นเกลื้อน
ค่ะ
มียารักษาอะไรท้ายหายบ้างไหม
อืม
เผอิญว่านั่นเน็กเขาเป็นพิธีกร
ค่ะ
ซักผ้าปูที่นอนก่อนดีไหมครับ <laughs> อันนี้ก็อาจจะแบบมองข้ามไปไง
<laughs> ค่ะ
มัวแต่ไปโทษนู่นโทษนี้แต่จริงๆแล้วผ้าปูที่นอนอาจจะสกปรก
อันนี้ก็เป็นพื้นฐานค่ะคุณผู้ชมพื้นฐานก่อนเลยนะเขาบอกว่าอย่างแรกเราก็ต้องดูก่อนว่าเราเนี่ยดูแลเขาเรียกว่าดูแลความสะอาดของสุขภาพร่างกายเราขนาดไหนแล้วก็เสื้อผ้าด้วยสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยบางท่านเขาเป็นนะแล้วก็ต้องดูแลพวกชุดชั้นในเพราะว่าเวลาที่อากาศร้อนชื้นชุดชั้นในบางทีมันซักแล้วมันตากไม่แห้ง
ใช่ ใช่ อืม ใช่ ยิ่งพอฝนตกใช่ไหมทีนี้มันก็ชื้นอยู่
อื แล้วพอเราแบบ ชื้นปุ๊บเอาไปใส่เลยเนี่ยบางทีมันก็จะทำให้อาจจะเกิดเม็ดผื่นและอาจจะเป็นโรคนี้ขึ้นมาได้เหมือนกัน
อ่า ใช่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 เมื่อกี้ก็เป็นมุมมองของแพทย์แผนปัจจุบันนะเกี่ยวกับว่า
ค่ะ
ยาที่รักษาก็อาจจะบางทีอาจจะเป็นพวก ทางเคมีบ้างที่เขาคิดค้นขึ้นมาแต่ก็ยังมีทางเลือกอีกหนึ่งทาง
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะต้องบอกเลยว่าประเทศไทยของเรานะคะก็มีทางเลือกที่ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกที่คนโบราณโบราณเขาใช้มาแล้วเขาเห็นผลนะก็คือทางเลือกของการใช้สมุนไพรไทยนั่นเอง
นะครับ ใช่ ใช่ใช่การใช้สมุนไพรของไทยเนี่ยซึ่งมีต่างๆเยอะแยะไปหมด
ใช่แล้ว
นะครับรักษาได้หลายโรคเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องโรคสะเก็ดเงินเนี่ยซึ่งมีคุณหมอท่านหนึ่ง
ค่ะ
เขาเชี่ยวชาญด้านนี้มาก
ค่ะ
ก็คือคุณหมอถนอม
ถูกต้องเลยนะคะพี่เอแต่ว่าอย่างว่านะจริงๆบางที่เขาเรียกว่าสมุนไพรไทยเนี่ยการที่เราจะนำมาใช้เนี่ยเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องนะรวมถึงต้องเป็นคือคุณหมอสมุนไพรที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนั้นโดยตรงด้วย
ใช่ ใช่ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดู VTR ว่าคุณหมอถนอมเนี่ยความเป็นมาเขาเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ค่ะไปชมเลยค่ะ
คุณหมอถนอมจันเกต เติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ประกอบอาชีพแพทย์แผนไทย ซึ่งเป็นวิชาแพทย์แผนโบราณ ตำรับเดียวกับเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ในวัยเด็กคุณหมอถนอมมีหน้าที่ชั่ง ตวง วัด จัดส่วนประกอบของยาสมุนไพรให้กับคุณพ่อ จึงได้ศึกษาและเรียนรู้วิชาแพทย์แผนไทยมาจากคุณพ่อจนหมดสิ้น เป็นเวลากว่า 20 ปีแล้วที่คุณหมอถนอมได้ใช้วิชาแพทย์แผนไทยรักษาผู้ป่วยโรคต่างๆมานับไม่ถ้วน ซึ่งผู้ป่วยให้ความไว้วางใจเพราะมีการรับรองด้วยใบประกอบโรคศิลป์ สาขาแพทย์แผนไทย ประเภทเวชกรรมไทย และใบรับรองอื่นๆอีกมากมาย
นั่นแหละครับก็เป็นประวัติของคุณหมอถนอมนะครับด้วยประสบการณ์ที่สร้างสมมานานนับปี
ค่ะ
นะครับในการรักษาโรคสะเก็ดเงิน
ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมจริงๆนั้นเชื่อว่าหลายๆท่านนะพอพูดถึงคำว่าสมุนไพรเนี่ยมักจะคิดเหมือนกันว่า โห
ต้องไปหาเตาอั้งโล่นะฮะต้องไปหาหม้อดินนะ
มันต้องทำยังไงบ้างต้องโขกไหม
ต้องโขกกว่าจะได้ใช้กันนะครับ
เออ
จากเป็นน้อยๆเป็นเยอะพอดีไม่หาย
เอ บางทีก็อาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากสำหรับบางท่าน
อ้าวด้วยปัจจุบันนี้เรามี
ค่ะ
วิวัฒนาการในการผลิต
ค่ะ
นะครับก็เลยเราก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์
ที่แบบว่าใช้งานได้ง่ายพกพาง่ายค่ะเขาเรียกว่ามันสามารถที่จะพกพาไปที่ไหนแล้วไม่ต้องมานั่งกังวลใจแล้ว
ใช่ ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยก็คือเหมือนเดิมทุกประการ
ใช่แล้วค่ะ
เพียงแต่ว่าเราทำมาในรูปแบบที่มันใช้ง่ายขึ้น
ใช
นะครับไม่ยุ่งยากในการใช้
่ ค่ะ
สามารถสระผมได้เลยเป็นเจลอาบน้ำก็ได้เป็นครีมทา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือจะเป็นในเรื่องของการรับประทานก็มีเช่นกันเพราะว่าจริงๆเนี่ยการบำบัดด้วยสมุนไพรไทยเนี่ยมันต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่บางคนใจร้อนไง
อืม
ส่วนใหญ่หรือเราเข้าใจนะครับคนไทยส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่น
ค่ะ
ใจร้อน
เฮ้ยคนไทยส่วนใหญ่แบบว่าส่วนใหญ่นะรันเชื่อว่าทุกคนน่ะมักจะคิดแบบนี้ว่าเฮ้ยมันต้องเห็นผลทันทีอะไรอย่างงี้
<laughs> ส่วนใหญ่ เอ้ยทำไมไม่หาย ใช่ใช่บางทีมันต้องอาจต้องใช้เวลานิดนึงซึ่งแต่ละคนบางทีเนี่ยอาจจะเป็นมากเป็นน้อยไม่เหมือนกันเป็นน้อยมันก็อาจจะหายเร็วนิดนึง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใครที่เป็นเยอะๆบางคนเป็นมาหลายปี
ค่ะ
อยู่ๆคุณจะให้หายภายในอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยมันก็ไม่ใช่อะนะครับ
มันก็คงไม่ได้ เราก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีความอดทนนิดหนึ่งใจเย็นๆแต่จริงๆเชื่อว่าในสมุนไพรไทยนะคะของหมอถนอมเนี่ยรันต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยตอบโจทย์หลายๆอย่างเลยนะเขาเรียกว่าคอยคุมทั้งหมดเลยอ๋อโรคสะเก็ดเงินมันเกิดจากอะไรบ้างบางทีนะก็ต้องนำมารักษาจากภายในร่างกายก็คือมีการรับประทานด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่คือขั้นแรกก็คือจากข้างในออกไปข้างนอก
อืม
พอข้างในออกไปข้างนอกเรียบร้อยแล้ว
อะมีเป็นเจลอาบน้ำด้วย
ทีนี้เราจะมี ทาเรามีครีมทาเรามีอะไรอย่างงี้
มีครีมทา มีน้ำมันทาผิว มีรวมถึงยาสระผม จริงๆแล้วบางท่านเนี่ยเป็นนะที่หนังศีรษะเนี่ย
ใช่ๆมันเป็นคือโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นจุดใดจุดหนึ่งคือมันเป็นได้ทั่วร่างกายแล้วก็ไม่ขึ้นอยู่กับอายุด้วยนะบางทีเด็กๆก็เป็นได้
ค่ะ ค่ะ จริงๆรันก็นั่งคิดว่าเอ๊ะน้องชายรันเริ่มเป็นหรือเปล่า เพราะว่าน้องรันเป็นผื่นๆเนี่ยเต็มเลย
เหรอครับ จะไปดูผ้าปูที่นอนก่อนดีไหม
เออ
อื
ใช่ชอบชิงช่องอุ๊ยตายแล้ว
อๆ
<chuckles> แอบมาบอก
<laughs> โอเค
<chuckles> ขายน้องแต่จริงๆต้องบอกว่ามีหลายท่านนะคะซึ่งเป็นผู้ใช้จริงใช่ไหมคะพี่เอแล้วก็เขามีโอกาสได้ใช้สมุนไพรของหมอถนอมแล้ว
อืมๆ ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอถนอมนะครับเขาใช้แล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ อืมเขารอแล้วแหละค่ะ
เราลองไปดูกันดีกว่า ไปเราไปดูกัน
ค่ะไปชมเลยค่ะ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่จินดาแดงมูลเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนเรียกพี่ดาแล้วกันนะพี่นะ
จ้ะ
ครับพี่ดาก็อยากจะทราบ ตอนที่พี่ดาเป็นเนี่ยเป็นมานานยังครับ
อ๋อพี่เป็นมา นานมากแล้วอะค่ะ
ตั้งแต่ปี
ตอนเป็นก่อนหน้านั้นแต่ที่ไปรักษากับพ่อถนอมก็ประมาณปี49อะจ้ะ
ตอนแรกที่เริ่มเป็นจริงๆอ่ะคือพี่พอจะทราบไหมว่าอาการมันเกิดจากอะไร
อ๋อทีแรกพี่ไม่รู้หรอกว่าเป็นสะเก็ดเงินแล้วทีเนี้ยพี่ก็ไปหาหมอหาหมอเสร็จแล้วหมอเขาก็บอกว่าเออมันเป็นสะเก็ดเงินนะเขาก็หมอแผนปัจจุบันอะ
อา ครับ
เขาก็เลยแบบว่าให้ยามาทา
ๆครับผม
มันก็ไม่ดีขึ้น
อืม
พี่ก็ไปหา รักษาทุกที่อะอืม
อืมแล้วขั้นตอนแรกคือมันเริ่มจากตรงไหนก่อนครับ
มันเริ่มจากตามตัวเนี่ยตามแขนตามขาเวลายุงกัดเงี้ย
ครับ
เวลาเราเกาๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่หายเลยมันก็จะเป็นแผลไปเลยอย่างเงี้ย
เป็นแผลแล้วก็มีเลือดเลือดซิบๆด้วย
ใช่ ใช
อาการคันไหมพี่คัน
่ คันมากเลย
คันมาก
ใช่
แล้วไปเจอกับคุณหมอถนอมได้ไงครับ
ก็ตอนทีแรกเลยอะพี่จะเป็นเยอะมากเลยแล้วทีเนี้ยมันคันแล้วมันจะขึ้นเต็มตัวเลยนะ
ครับ
ขึ้นแบบเป็นผดเล็กๆๆๆๆๆแล้วแบบ นอนก็นอนไม่ได้มันยุบยิบๆๆทั้งคืนอย่างเงี้ย
ครับ
พี่ก็เลยแบบเผอิญแบบว่าไปรู้จักกับพระพระท่านก็ไปธุดงค์ไปหลายๆที่อะ
ครับ
พี่ก็เลยบอกโทรไปถามเฮ้ยหลวงพี่เนี่ยดาเป็นสะเก็ดเงินนี่นะหลวงพี่เนี่ย มียาอะไรพอจะรักษาได้ไหมอะสะเก็ดเงินอะไรเงี้ยเห็นหลวงพี่เดินแบบไปทั่ว พี่อะไร
ก็น่าจะแบบว่าพอมีความรู้บ้างเรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ พี่ก็เลยโทรไปถามหลวงพี่ก็เลยบอกว่า เออเออเดี๋ยวหลวงพี่ดูให้พออยู่ได้2-3 วันหลวงพี่ก็โทรมา
ครับ
เนี่ยดาเนี่ยมันมีอยู่นนทบุรีน่ะเขาชื่อหมอถนอม
ขั้นตอนการรักษาพอโอเคเรียบร้อยแล้วเรารับเป็นสิทธิ์แล้วทีนี้เขาทำยังไงต่อครับ
เรียกว่า ใช่เขาก็ให้ยามาให้ยาจะมียาพอกตัวที่เป็นแบบ เป็นกระปุกอะ
อ่าเป็นยาพอกตัว
อ่า แล้วก็จะมียาเป็นห่อที่สำหรับที่จะเอามาต้ม
ต้มก็คือเหมือนยาหม้อใช่ไหมฮะเราก็ทานตรง่นั้นไปใช่ไหม
ใช ใช่
ยากไหมพี่รับประทานยากไหม
หมูยากมันไม่เชิงยาก
ไม่อร่อยเลยใช่ไหม
มันแบบว่า
<laughs> เออ
<laughs> มันก็จะ มันก็ไม่อร่อยอะนะยานะ <chuckles> อืม
อ่าใช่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 แล้วก็มียาพอก
ใช่
แล้วก็ให้กลับมาทำที่บ้าน
ใช่
นานไหมพี่กินอยู่นานไหมทำอยู่นานไหมกว่าจะ
โอ้ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ
2-3 เดือนแล้วก็มันค่อยๆแห้งแล้วก็ค่อยๆหายไป
อืม แห้ง หายไม่มีแผลเป็น
คือจริงๆสมัยก่อนนี่คือตรงนี้คือพี่เป็นหมดเลยใช่ไหมฮะ
เป็นหมดเลย
เนี่ยดูนะฮะ
เนี่ย แต่ว่า
ตอนนี้ก็เป็นปกติแล้ว
เป็นปกติก็จะมีนี่บ้างนิดๆหน่อยๆใช่
ทิ้งรอยแผลเป็นไว้บ้างก็ไม่เป็นไร ดีกว่าเราเป็นพี่เราหาย
ใช่ ใช่
ซึ่งตอนนี้คุณหมอถนอมเขา ก็อย่างที่พี่บอกนะฮะว่าค่อนข้างลำบากในการรักษาก็คือเราต้องมาต้มยากินเองเราต้องมาพอกตอนนี้คุณหมอถนอมก็เลยคิดผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่
ใช่ใช่ จ้ะ
แต่ตัวยาอะไรทุกอย่างเนี่ยเหมือนเดิมหมดฝากถึงท่านผู้ชมนะครับใครที่คิดว่าตัวเองเป็นหรือว่าเป็นอยู่ณขณะนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับมีทางรักษาให้หายได้แล้วซึ่ง
ค่ะ
ก็จากประสบการณ์ของพี่ดาที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าพี่แกเขาเป็นแล้วก็หายแล้วทุกวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ดามากเลยนะครับขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ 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 ค่ะ
พี่ก้องครับ พี่ครับ สวัสดีครับพี่ โอเคครับ โอเค นี่ตอนนี้เราอยู่กับพี่ก้องนะครับรบกวนพี่ก้องแนะนำชื่อจริงนามสกุลจริงหน่อยครับ
อืม ผมชื่อจิรวัฒน์ชัยยาครับอยู่ชลบุรีครับ
อ๋ออยู่ที่ชลบุรีนะครับวันนี้เรามาที่ชลบุรีกันแล้วทีนี้อยากจะรบกวนพี่ก้องช่วยเล่าถึง
ครับ
ความเป็นมาตอนแรกอะนะพี่นะที่เริ่มมีอาการขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
สาเหตุตอนแรกรู้สึกว่า ช่วงนั้นผมจะอดนอนบ่อย
อดนอนบ่อย
ครับพักผ่อนน้อย
ครับ
แล้วทีนี้มันก็จะเกิดตุ่มๆขึ้นมาไปหาผู้รู้เขาบอกว่าเป็นโรคสะเก็ดเงิน
สะเก็ดเงินแล้วพี่รู้จักกับหมอถนอมได้ไงครับ
ยา พอดี ญาติของแฟนเขาเป็นเพื่อนของคุณถนอมจันเกตนะครับ
ครับ
ก็เลยเขาก็เลยแนะนำว่าเออมียารักษาโรคตัวนี้นะอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่า
ก็เลยลองดูว่ามันเป็นยังไง
อ๋อครับแล้วทีนี้พี่ก็ได้ไปหาหมอถนอม
อืม ใช่ครับ
แล้วก็ขั้นแรกที่ไปปุ๊บเนี่ยเขาทำยังไงฮะ
ตอนแรกๆไปน่ะ เขาให้ยามาทาแล้วก็ให้ยามาต้มกินแต่ตอนหลังรู้สึกว่ายาต้มกินนี่เขาจะไม่ให้
อ่าฮะ
เขาจะให้แต่ยามาทา
ครับ
อืม
แล้วใช้เวลานานไหมครับกว่า จะรู้สึกว่าดีขึ้นอะไรเงี้ย
อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นเดือนนะครับ
ฮะ
เป็นเดือน
คือไอโรคตรงเนี้ยน่าจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง
สูงมากครับเพราะว่าขนาดฝรั่งก็บอกว่าไม่มียารักษา
แล้วก็อาการมันเป็นยังไงพี่มันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
มันก็ดีๆขึ้นทุกวันก็ทุกวันนี้ก็คือเปิดให้ดู
รบกวนพี่ขอดูหน่อยนะฮะฮะ
ก็มีแต่รอยแผลเป็นน่ะคือที่มันหายไปแล้วไง
อ๋อ คือตอนแรกนี่คือ
มัน
มันแดงๆ
ครับแดงแล้วเป็นสะเก็ด
แล้วอาการเป็นไงพี่คัน
เป็นสะเก็ดร่อนออกมาคันมาก
คันมาก
แล้ววิ่งเวลาที่คนไหนที่เป็นแล้วดื่มเหล้าด้วยเนี่ยยิ่งหนัก
จะขึ้นเห่อเลย
เห่อแล้วคันมากแล้วเกาเป็นแผลเลย ครับ
อ๋อซึ่งตอนนี้ของคุณหมอถนอมเนี่ยตอนนี้เขาได้ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะพี่นะเป็นครีม
ครับ
ทาซึ่งบางทีเนี่ยคนก็อาจจะสงสัยแบบเอ๊ะบางคนที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยบางทีเป็นโรคที่รู้สึกว่ามัน ไม่มีความมั่นใจในตัวเองอะนะจะออกไปไหนก็เห็นไหมพี่ก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวอะไรเงี้ย
ก็ใช่ไงไม่มัน
ตอนนี้พี่ใส่ติดมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยใช่ไหมฮะจนทุกวันนี้ก็คือแบบหายแล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบ
ครับ ก็ เออ
เอ๊ะยังอะไรอยู่ใช่ไหมฮะ
มันยังไม่มั่นใจตัวเอง
ยังไม่มั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ย ก็ทีนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ก้องมากนะครับที่ให้ประสบการณ์นะครับว่าเคยเป็นอะไรมาอย่างเงี้ยขอบคุณพี่ก้องอีกทีครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะรันเชื่อว่าหลายๆท่านนะพอมีโอกาสได้เห็นแล้วว่าผู้ใช้จริงเนี่ยเขากล้าออกมาพูดขนาดนี้ก็น่าจะสบายใจขึ้นนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า แต่ละคนที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยคือเป็นคนที่เขาเป็นจริงๆ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราจริงๆ
ค่ะ
ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
ค่ะ จริงๆตอนนี้ค่ะมีคำถามค่ะพี่เอ
ใช่ใช่
ส่งมาจากทางบ้านนะคะซึ่งตอนนี้เราก็เปิดรับให้คุณผู้ชมสามารถส่งมาถามได้ที่ Facebook นะคะของทางรายการของเราเลยเขาส่งมาถามค่ะเป็นคำถามที่ยอดนิยมมากๆอ่ะคำถามของเขานะคะเขาบอกว่าช่วงแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีอาการเป็นผดเป็นเม็ดเล็กๆเป็นผื่นแดงๆเป็นปื้นๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบคันมากคันมาก
ครับทางรายการ อ่า ไหนลองดูที่คำถามเขาว่าไงบ้าง อ่า อ่าฮะ
มันเหมือนร่างกายกำลังขับพิษออกมาซึ่งเขาเข้าใจแหละ
อ่า
แต่อยากสอบถามว่ามันจะเป็นแบบนี้อีกนานไหมคะ
คือเผอิญว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงอะนะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปให้คุณหมอถนอมตอบเองดีกว่าไหม
<laughs> ดีเลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปฟังคุณหมอถนอมเลยครับ
ครับ ก็นับว่าเป็นผลดีนะครับที่มีการถามมาเพื่อจะได้เข้าใจ อาการเริ่มต้นของการรักษาเนี่ย เมื่อทานยาเข้าไป มันจะขับเป็นเหงื่อออกมาเขาเรียกว่าผด ผดจะเป็นเม็ดเล็กๆทั่วทั้งตัวได้นะครับเมื่อเป็นผดแล้วถ้ามันรวมกันเยอะเข้าก็เลยเป็นผื่น ถ้ารวมกันเป็นปื้นผดผื่นปื้นคันเนี่ยมันจะเกิดอาการของการกินยา เมื่อใช้ครีมทาเข้าไปอาการของมันก็ภายในระยะหนึ่งเมื่อจะทุเลาเบาบางลงไปได้นะครับเพราะงั้นอย่าท้อการเริ่มรักษาถ้าเผื่อว่าเหงื่อออกที่ไหนเลือดไปที่นั่นเหงื่อไปที่ไหนเลือดลมจะเดินได้สะดวกก็ต่อเมื่อว่า มันเดินของตัวของมันเองจะมีผดผื่นปื้นคันทายาไปรักษาไปแล้วก็มียาครีมมียาน้ำมันเขียวให้ทามีเจลอาบน้ำให้อาบน้ำนะครับมียาสระผมด้วยทุกอย่างจะดีขึ้นตามกับเหตุการณ์นะครับกำหนดของการรักษาเนี่ยมันอยู่กับฤดูของการรักษาบางคนไม่เข้าใจ120 วันคือ4 เดือนเดือนหนึ่งก็คือหมายถึงว่า30 วัน28 วันแล้วแต่ว่าจะมารักษาตอนไหนต้นฝนไป แล้งอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเวลาแล้งไปถึงเข้าฝนอย่างเงี้ยเมษา มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยเขาเรียกว่า3 เดือนคือ90 วันในฤดูหนึ่งจะมี4 เดือนปีหนึ่ง365 วันในระหว่าง1 ปีเนี่ยมารักษาตอนฝนหรือตอนแล้งตอนหนาวดูอาการของเขาเองครับเมื่ออาการมันผดขึ้นมาเยอะๆให้ถือว่าเป็นผลดีเพราะว่านั่นคือการขับออกของยานะครับยาเม็ดที่ทานเข้าไปนะครับ คนที่กินยาเนี่ยจะได้เข้าใจตัวเองว่า7 วัน 15 วันอาการของยาจะทำหน้าที่นะครับการขับเหงื่อไคลถ้าเผื่อว่ามีผื่นปื้นหนาๆให้ลงแช่น้ำอาบน้ำแช่น้ำนานๆหาใยบวบมาเช็ดมาขัดได้มันปืนพื้นจำเป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าโบราณเรียกว่าขึ้นเป็นขุยขี้ควาย ขุยขี้ควายมันจะแห้งข้างบนควายขี้ตากแดดเอาไว้แล้วเวลางัดตัวหงายขี้ควายขึ้นมาก็จะมีตัวตุ๊จีนั่นแหละคือตัวเชื้อรานะครับใช้ยาทายาอาการก็จะดีขึ้นนะครับ
ได้คำถามได้คำตอบแล้วเนาะ
ใช่
นะจริงๆบอกก่อนว่าคำตอบที่ให้มาเนี่ยเราเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นอ่ะ
ซึ่งบางทีอาจจะมีคำถามอีกเยอะเลยนะ
ค่ะ
บางทีอาจจะตอบทางรายการไม่หมด
ค่ะ
ก็ให้ส่งมาทาง Facebook ของเรา
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวขึ้นให้เลยนะคะส่งมาสอบถามได้เลย
ครับผม
เริ่มใช้หรือยังหรือถ้ายังไม่เริ่มใช้แต่มีข้อมูลอะไรที่สงสัยนะคะอยากจะสอบถามก็ส่งมาสอบถามได้ที่ Facebook ได้เลย
อาจจะสงสัยว่าตัวเองเป็นหรือเปล่า
อ่ะถ่ายรูปมานะ
อาการเป็นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวนี้เขามีแบบสื่อโซเชียลแล้วพี่ก็ถ่ายรูปเลยเป๊ะเป๊ะอ่ะส่งมาว่าอันนี้มันใช่ไหม
ลักษณะเป็นอย่างนี้นะ โอ้โหเดี๋ยวนี้ง่าย คือถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยอาจจะต้องเดินทางไปหาคุณหมอ
อืมใช่
เดี๋ยวนี้เราส่ง
ถ่ายรูปมาให้ดู
ทางลงทางไลน์ทางเฟซบุ๊กโอ้ยได้เยอะแยะ
ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ
เยอะแยะไปหมดเลย
ส่งมาสอบถามได้เลยนะคะก็ที่ Facebook ของเราเลยค่ะที่สำคัญค่ะอยากจะย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะสมุนไพรไทยนะคะสามารถช่วยบำบัดได้จริงๆเขาเรียกว่าสามารถดูแลคุณได้จากภายใน
ครับผม ครับ ใช่ก็
แล้วก็ภายนอกเลยเพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เนี่ยมันมีทุกเขาเรียกว่าสามารถดูแลได้ตั้งแต่ข้างในเลยนะ
ครับก็ ใช่ใช่
ค่ะ
นี่ได้นี่ถ้าเกิดใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยก็คือเท่ากับ ควบคุมได้ทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
ครับเกี่ยวกับ
ปกติมันจะมีคำถามอย่างนี้พอมีแต่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นรับประทานอย่างเดียว
อืม
มันก็มีบางท่านถามมารับประทานแล้วอ่ะแต่ทำยังไงอ่ะอยากจะมียาสระผมบ้างอยากจะมีครีมบ้างอยากจะมีตัวบำรุงบ้างเลย
แล้วก็จัดให้เต็มๆเลย
ได้ครบเซตเลยค่ะนะคะทุกคำถามที่ถามมานะเราก็จัดการนะคะนำสมุนไพรไทยมานำเสนอท่านเลย
นะครับ อย่าลืมนะครับโทรก่อนหายก่อน
เธอเร็วหายเร็วนี
ครับผม่โอเค
อย่าลืมนะคะถ้าเกิดสนใจนะคะผลิตภัณฑ์นะคะสำหรับตัวนี้เลยนะคะของ ดรถนอมนะคะ จริงๆ อยากให้ผู้ชมนะ สอบถามมาได้ที่ call center บางท่านอาจจะสงสัยบางอย่าง แล้วก็ฟังเราสองคนไม่ทัน
ใช่ก็
สอบถามได้เลย
สอบถามทาง Facebook ทางรายการเรา
ใช่ค่ะ
ได้ทันทีเลยนะครับหรืออาจจะเป็นcall center ก็ได้
นานขึ้นเบอร์ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ
โอเค ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้ว
ค่ะ
พบกับผมกับน้องรันใหม่คราวหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ